ผ้าไหมสุรินทร์ มรดกแห่งภูมิปัญญาไทย ความเป็นมาและความสำคัญ ผ้าไหมสุรินทร์เป็นหัตถกรรมท้องถิ่นที่สืบทอดยาวนานมากกว่า หนึ่งพัน ปี ได้รับการยกย่องว่าเป็นผ้าไหมที่มีคุณภาพสูงและงดงามระดับโลก เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ ลักษณะเด่นของผ้าไหมสุรินทร์ ทอด้วยมือใช้วิธีการทอแบบโบราณ โดดเด่นด้วยลวดลายที่วิจิตร เช่น ลายลูกแก้ว ลายหมี่โคม และลายตาแมว ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ เช่น ไหมไทยแท้และสีธรรมชาติ หัวข้อประเด็นถัดไป ขั้นตอนการผลิต การเลี้ยงไหม เลือกใบหม่อนเหมาะสมกับวัยของหนอนไหม ก่อนให้ใบหม่อนควรเกลี่ยให้มีการกระจายตัวไหมให้สม่ำเสมอ ให้ใบหม่อนที่มีขนาดเหมาะสมกับวัยของหนอนไหม ขยายพื้นที่เลี้ยงให้หนอนไหมอย่างเหมาะสม การเก็บไหม หนึ่ง สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการทำรังจะต้องมีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ความชื้นสัมพันธ์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มีการถ่ายเทอากาศได้ดีในสภาพเช่นนี้ ส่งผลให้การสาวไหมได้ง่ายขึ้น สอง ภายหลังจากไหมทำรังแล้วประมาณ สอง วัน เก็บไหมที่ตายและไม่ทำรังออกจากจ่อและรวบรวมนำไปฝังกลบ สาม เก็บกระดาษลงจ่อที่มีมูลและปัสสาวะลงหนอนไหมออกจากไหมนำไปเผาทำลาย ขั้นตอนการผลิต การทอผ้าไหม หนึ่ง สืบเส้นสายด้ายยีนเข้ากับแกนม้วนด้ายยีน และร้อยปลายด้ายแต่ละเส้นเข้าในตะกอแต่ละชุดและฟันหวี ดึงปลายเส้นด้ายยีนทั้งหมดม้วนเข้ากับแกนม้วนผ้าอีกด้านหนึ่ง ปรับความตึงหย่อนให้พอเหมาะ กอด้ายเข้ากระสวยเพื่อใช้เป็นด้ายพุ่ง สอง เริ่มการทอโดยกดเครื่องแยกหมู่ตะกอ เส้นด้ายยีนชุดที่หนึ่งจะถูกแยกออกและเกิดช่องว่าง สอดกระสวยด้ายพุ่งผ่านสลับตะกอชุดที่หนึ่ง ยกตะกอชุดที่สอง สอดกระสวยด้ายพุ่งกลับ ทำสลับกันไปเรื่อยๆ สาม การกระทบฟันหวี เมื่อสอดกระสวยด้ายพุ่งกลับก็จะกระทบฟันหวี เพื่อให้ด้ายพุ่งแนบติดกันได้เนื้อผ้าที่แน่นหนา สี่ การเก็บหรือม้วนผ้า เมื่อทอผ้าได้พอประมาณแล้วก็จะม้วนเก็บในแกนม้วนผ้า โดยผ่อนแกนด้ายยีนให้คลายออกและปรับความตึงหย่อนใหม่ให้พอเหมาะ การอนุรักษ์และส่งเสริม หนึ่ง ควรแก่การอนุรักษ์วิธีเลี้ยงไหมและวิธีการทอผ้าไหมไว้เพื่อให้ลูกหลานได้สืบต่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าของชุมชน สอง ควรให้หน่วยงานภาครัฐผลักดันสินค้าให้สินค้ามีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับ สาม ควรจัดการสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีประจำอำเภอเพื่อส่งเสริมอาชีพรายได้ที่วางจำหน่ายสินค้า สี่ ควรจัดหาสถานที่ถ่ายทอดความรู้การทอผ้าไหมให้แก่เยาวชนและประชาชนผู้มีความสนใจ และให้มีการอนุรักษ์ลายการทอผ้าไหมแบบดั้งเดิม ห้า ควรจัดทำบรรจุภัณฑ์เพื่อให้มีความแตกต่างและเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้า หก หน่วยงานภาครัฐควรมีส่วนร่วมในการตรวจสอบคุณภาพของผ้าไหมและวัสดุบรรจุภัณฑ์เพื่อให้สินค้าได้มาตรฐาน เจ็ด ควรมีสถานที่โดยเฉพาะในการทอผ้าไหมและกลุ่มทอผ้าไหมของชาวบ้าน เพื่อจะได้เป็นสถานที่ที่ใช้ในการทอผ้าไหมโดยเฉพาะของกลุ่ม ประโยชน์ของผ้าไหม หนึ่ง ความสวยงามและความหรูหรา ผ้าไหมที่มีความเงางามและเนื้อผ้าที่นุ่มนวล ทำให้มีลักษณะที่ดูหรูหราและมีระดับ เป็นที่นิยมในการใช้ทำเสื้อผ้าและของใช้ในบ้านที่ต้องการความหรูหรา ความทนทาน ผ้าไหมที่มีความทนทานสูง สามารถใช้งานได้นาน หากมีการดูแลรักษาที่ถูกวิธี การเก็บรักษาและการซักผ้าไหมอย่างถูกต้องจะช่วยยืดอายุในการใช้งานของผ้าไหม สาม ระบายอากาศได้ดี ผ้าไหมเป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ทำให้สวมใส่สบายในทุกฤดูกาล แม้ในวันที่อากาศร้อน ผ้าไหมก็ยังเป็นผ้าที่ทำให้รู้สึกเย็นสบาย สี่ เป็นวัสดุธรรมชาติ ผ้าไหมเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ ทำให้มีความปลอดภัยและไม่ก่อให้เกิดการแพ้หรือระคายเคืองต่อผิวหนัง ข้อเสียของผ้าไหม หนึ่ง ราคาแพง ผ้าไหมมีราคาที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากกระบวนการในการผลิตที่ซับซ้อนและใช้เวลานาน ราคาสูงของผ้าไหมทำให้ไม่สามารถใช้ในทุกโอกาสได้ สอง การดูแลรักษายาก ผ้าไหมต้องการการดูแลรักษาที่ต้องระมัดระวังและการซักและการเก็บรักษาผ้าไหมต้องใช้วิธีพิเศษเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าเสียหาย การใช้สารเคมีในการซักผ้าไหมอาจทำให้เนื้อผ้าเสียหายได้ สาม ไม่ทนทานต่อแสงแดด ผ้าไหมไม่ทนทานต่อแสงแดด การตากผ้าไหมในที่ที่มีแสงแดดจัดจ้านอาจจะทำให้สีของผ้าไหมจะซีดลงและเนื้อผ้าเสียหายได้ แหล่งอ้างอิงข้อมูล ชื่อสมาชิกในกลุ่ม จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ